สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็ จะพูดถึงในเรื่องอนาคตนะครับก็คือในอีกกี่ปีข้างหน้านะฮะปี 2030 นะครับทางองค์การอนามัยโลกนะครับก็มีแคมเปญออกมาว่าเราจะกำจัด นะครับโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C ให้หมดไปจากโลกใบนี้นะฮะเราก็จะตกงานกันนะฮะโบครับ ก็อย่างที่พี่เจรเดชพูดนะฮะ ก็คงจะอีกสัก30 ปีนะครับประมาณนั้นครับแล้วก็วิทยากรท่านแรกนะครับผมที่จะมาพูดเรื่องนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ ใครครับโบครับ
ก็นอกจากศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.ปิยวัฒน์โกมลมิศร์นะคะ ก็อาจารย์เนี่ยปัจจุบันอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำตำแหน่งทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็อาจารย์ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพทางการดูแลผู้ป่วยโรคตับก่อนและหลังการเปลี่ยนตับนะคะ ในนามของศูนย์โรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ก็ขอเชิญพบกับอาจารย์ปิยวัฒน์ได้เลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านนะครับยินดีผมหันหน้ามาอีกครั้งนี่เห็นท่านผู้ฟังเต็มเวทีแล้วก็เรายังเตรียมพื้นที่ข้างบนไว้อีกนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับแล้วก็ผู้ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยก็เป็นประวัติการณ์ครั้งนี้ 1,200 คนขึ้นไปแล้วนะครับยังไม่ได้รวมผู้ที่มาลงวันนี้ผมคิดว่าน่าจะถึง 1,300 1,400 ก็อาจจะล้นขึ้นไปข้างบน ไงก็ตามนะครับผม ในชั่วโมงแรกเนี่ยคงไม่เป็นวิชาการอยากจะแนะนำให้พวกเราเข้าใจนิดหนึ่งว่าการจัดงาน ก้าวทันการรักษาโรคตับครั้งนี้เนี่ยถ้าอยากให้มองภาพรวมว่าเราท่านอาจารย์ท่านต่อๆไปมาพูดเนี่ยนะครับเราจะคุยกันเรื่องอะไรยังไงบ้าง ผมขอแนะนำคนแรกก่อนคือตับเนี่ยนะครับ พวกเราหลายท่านยังไม่รู้เลยว่าตับอยู่ตรงไหนนะครับจริงๆแล้วตับเนี่ยนะครับอยู่ด้านขวาบนของช่องท้องใต้ชายโครงนี่เขาตัดชายโครงออกหนักสักกิโลกว่าๆนะครับตับมีหน้าที่สำคัญมากมายเขาถือว่าเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่หรือเป็นโรงงานของร่างกายเลยนะครับท่านทานอาหารทุกอย่างเข้าไปอาหารจะเข้าไปปรับเปลี่ยนนะครับเก็บสะสมส่งต่อไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆพอเกิดของเสียในร่างกายนะครับตับก็มีหน้าที่ในการขับของเสียออกมาทางน้ำดีนะครับ งั้นใน เรื่องของโรคตับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมยกตัวอย่างว่ามี โรคถุงน้ำในตับหลายๆท่านไปทำอัลตราซาวด์ตรวจร่างกายเจอถุงน้ำมีโรคตับอักเสบมีโรคก้อนในตับมีโรคท่อน้ำดีถุงน้ำดีมีโรคเส้นเลือด และก็โรคต่างๆอีกมากมายถ้าจะคุยวันนี้ทั้งหมดเนี่ยคงจะเยอะเกินไปแต่ที่เราคุยกันวันนี้นะครับที่เราจะนั่งกันทั้งวันเช้ายันเย็นมีเรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องตับอักเสบนะครับผมอยากจะแนะนำนิดหนึ่งว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นวันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องตับอักเสบยังไงเขาแบ่งตับอักเสบออกเป็นแบบตับอักเสบที่แบบเฉียบพลันท่านไปทานยาไปติดเชื้อไวรัสอะไรก็ตามมา6 เดือนหายเองนะครับไม่หายก็ตายไป มีเช่นนั้นนะครับแต่มีโรคบางโรค6เดือนไม่หายก็จะกลายเป็นเรื้อรังแอบซ่อนอยู่ในตับไป 10-20 ปีจนกระทั่งเกิดตับแข็งนะครับโดยที่เจ้าตัวไม่รู้จนถึงตับแข็งระยะท้ายขึ้นมานะครับ ในที่สุดเนี่ยนะครับคนที่เริ่มตับแข็งต้องขอโทษด้วยทางห้องเครื่องข้างบนนะครับไม่สามารถปรับจอให้พอดีได้ใช่ไหมครับ ใน คนที่ใกล้ๆตับแข็งเนี่ยนะครับก็จะเกิด มะเร็งตับแอบขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามมีพังผืดนะครับก็จะเกิดตับแข็งกลายเป็นมีมะเร็งตับแอบซ่อนขึ้นมานะครับ ที่สำคัญที่สุดที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยเพราะว่าโรคตับตั้งแต่นับตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันประมาณสัก30ปีเนี่ย แอบอยู่ในตับโดยที่เจ้าตัวไม่รู้นะครับแล้วในที่สุดถึงระยะท้ายอาเจียนเป็นเลือดขาบวมท้องบวมซึมสับสนเกิดก้อนมะเร็งขึ้นมาแล้วจะมาแสดงแค่ตอนท้ายเท่านั้นเองนะครับสาเหตุของโรคตับอักเสบเนี่ยถ้าเป็นตับอักเสบแบบเฉียบพลันนะครับเช่นทานยาสารพิษเห็ดพิษอาหารเสริมวิตามินยาบำรุงทั้งหลายไวรัสตั้งแต่ A B C D E ดื่มแอลกอฮอล์นะครับถ้าหยุดสาเหตุทั้งหลายมันหายเองแต่ถ้านะครับมีโรคบางอย่างเช่นไวรัสตับอักเสบ B C แอลกอฮอล์โรคไขมันตับโรคอื่นๆอีกเยอะนะครับ จะซ่อนอยู่ในตับไปอีก10 20 30 ปีจนถึงระยะท้ายนะครับ โรคพบบ่อยหรือเปล่านะครับผมเอาเฉพาะโรคที่ตับอักเสบเรื้อรังจากไขมันพอกตับนะครับแอลกอฮอล์ไวรัส B ไวรัส C เนี่ยนะครับทุกท่านลองดูให้ดีนะครับนั่งนับไปในแถวเนี่ยนะครับแถวละ11คนแถวแต่ละแถวเนี่ยนะครับ ใน10คนย่อมมี1คนที่มีไวรัสตับอักเสบ B C ไขมันตับหรือโรคแอลกอฮอล์ซ่อนอยู่ คนไทยมีประมาณสัก5ล้านคนที่มีโรคตับอักเสบเรื้อรังจากสาเหตุที่ผมพูดถึงอยู่นะครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับมีตั้งเป้าหมายว่า ใช้คำว่ากำจัดเชื้อไวรัสนะครับในปี 2030 No Hep แต่ผมดูแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะไอ้กลมๆนี่มันคืออะไรพอเราจะจัดงานเราก็เลยจัดเอาใหม่นะครับก็เลยออกมาเป็นทำไมถึงเป็นการ์ตูนอันนี้ขึ้นมาก็คือว่าในปี 2030 เนี่ยเราจะไม่มีไวรัส B ไวรัส C จะเป็นไปได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดกันในช่วงบ่ายนะครับ คุณทราบหรือไม่ครับที่องค์การอนามัยโลกและพวกเรามาเริ่มแคมเปญในวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่มีไวรัสตับอักเสบ B สมมุติว่า100คนเนี่ยนะครับ มีประมาณ20คนคือ1ใน5เท่านั้นเองที่รู้ว่ามีไวรัส B หรือ C ยังมีอีก80คนที่ไม่รู้ตัวนะครับในประเทศไทยในเอเชียในยุโรปในอเมริกาคล้ายๆกัน และในคนที่รู้ตัวว่าเป็น20คนเนี่ยนะครับถึงรู้กว่าจะเข้าถึงยาเข้าถึงการรักษาเนี่ยแค่1ใน5คือมีแค่4คน จะเห็นไหมครับว่า รวมๆแล้วเนี่ยนะครับคน100 คนมี96คนที่ ไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแล้วยังไม่ถึงแพทย์ยังไม่ถึงยาที่ให้การรักษาอีกเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยอะไรกันในตอนเช้านะครับ อาจารย์ท่านจันยงจะมาคุยเรื่องนะครับตับอักเสบเฉียบพลันเนี่ยแต่ในหัวข้อคือไวรัสตับอักเสบอีเรื่องหมูหมูจะหมูยังไงเดี๋ยวท่านจันยงคงจะบอกต่อนะครับไขมันตับท่านอาจารย์สมบัติจะมาคุยว่าจะเอาไขมันออกจากตับได้อย่างไรในที่นี้หลายท่านมาที่นี่ก็เพราะเรื่องไขมันตับนะครับอยากจะฟังว่าเอาไขมันออกอย่างไรนะครับ ท่านอาจารย์นพวุฒินะครับจะพูดถึงกินอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคตับนี่เป็นหัวข้อสำคัญที่หลายคนตั้งคำถามนี่มาทุกๆครั้งของงานวิจัยงานประชุมนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดเรามีการแสดงที่ท่านพลาดไม่ได้นะครับท่านต้องเตรียม ใจและเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็จะมีรายการบุคคลต้นแบบเราเชิญคุณกราแมมาคุยกันบนเวที ในช่วงบ่ายนะครับ เราจะสาธิตให้รู้ว่าตับแข็งนั้นเป็นอย่างไรจะทราบได้อย่างไรว่ามีตับแข็งซ่อนอยู่เรามีวิธีการตรวจจะมีการสาธิตเครื่องตรวจพังผืดในตับทำอย่างไรนะครับ ทางชมรมคนรักตับจะขึ้นเวทีคุยกันเรื่องว่าถ้าโรคตับกูไม่ได้แล้วกูไม่กลับแล้วจะรักษากันอย่างไรต่อ จบท้ายนะครับใน30 นาทีแต่ละเซสชั่นสุดท้ายเนี่ยนะครับจะพูดเรื่องตอนนี้ไวรัส C หายขาดแล้วทำยังไงไวรัส B กำลังจะหายขาดจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมดีๆตั้งแต่เช้ายัน เย็นนะครับแต่ไงก็ตามในอย่างที่มาในวันนี้ของทุกท่านการความสำเร็จของการรักษาพยาบาลไม่ได้ขึ้นกับแพทย์ยังขึ้นกับครอบครัวนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่พยาบาลทุกอย่างเราต้องลักษณะการรักษาคือ360 องศาคือทุกคนต้องช่วยกันเพื่อถึงซึ่งคุณภาพการรักษาพยาบาลนะครับผมขอส่งต่อให้พิธีกรครับเชิญครับ